สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องทุกๆคนนะครับผม ขณะนี้อยู่กับช่องสายลุยสายเลาะ Official เหมือนเดิมเหมือนเคย ขณะนี้เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบแปดนาที ดีออกมาจากบ้าน เดี๋ยว หน้าหมู่บ้านพับโบกมาปุ๊บเลย บิ๊กซีปากเกร็ดแจ้งวัฒนะปากเกร็ด ก็เลยได้มาส่งลูกค้าก่อนครับผม เที่ยวแรกแห้งหมานครับผม จัดไป เนี่ยครับ นี่เราได้มาอยู่ถนนแจ้งวัฒนะ มุ่งหน้า ถนนวิภาวดีครับผม ก็จะโล่งๆหน่อย เป็นไงครับพี่น้องกลับถึงบ้านถึง ช่องกันหรือยังครับผม ถ้ายังไม่ถึงก็ขอ ให้เดินทาง โดยสวัสดิภาพนะครับผม ทุกคนทุกท่าน ไปครับผม วันนี้วันที่ยี่สิบเก้า ธันวาคม วันนี้วันที่ยี่สิบเก้า พรุ่งนี้สามสิบครับรับ ที่ วันที่สามสิบ หกโมงเช้ารับลูกค้าที่สุขุมวิท มุ่งหน้าปากช่อง แล้วก็ตีกลับมาจากปากช่องครับผม มารับลูกค้าที่นวนครเที่ยงคืน มุ่งหน้าสุโขทัย สุโขทัยเสร็จตีกลับมาครับผม กรุงเทพ วัน วันที่สามครับผม รับไปที่หัวหินแต่วันที่สามนี่รอ confirm อีกทีหนึ่งนะครับผม ยังไม่แน่นอน รอ confirm อีกทีหนึ่ง ครับผม แต่สองงานพรุ่งนี้แน่นอนครับผม สองงานแน่นอน ถนนแจ้งวัฒนะ มุ่งหน้าหากาแฟก่อนครับผม กาแฟก็เป้าหมายก็ที่เก่าที่เดิมสี่มุมเมืองครับผม บรรยากาศวันหยุดก็จะเป็น เงียบๆเหงาๆหน่อย นี่ครับ แจ้งวัฒนะ ท่านใดดูไปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม เพื่อเป็นการสนับสนุนกันนะครับผม หาอีกสองร้อยสี่สิบคนครับผมจะครบพันคนครับผม ท่านใดดูแล้วอย่าลืม กดไลค์กดติดตาม ท่านใดดูคลิปนี้แล้วขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทอง อย่าเจ็บอย่าจนกันนะครับผมปีใหม่นี้ขอให้พบเจอแต่สิ่งดีๆนะครับผมใครจะเดินทางกลับต่างจังหวัดก็ ขอให้เดินทางอย่างระมัดระวังนะครับผม ด้วยความปรารถนาดีจากแท็กซี่สายลุยครับผม เดี๋ยวต้องทำการเลาะก่อนครับผม